สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหมู ลูกชิ้นเนื้อ <laughs> เส้นเล็ก โอ้โห เบิ่งพี่น้อง ปรุงแบบแดงๆ เลย โอ้โห มา มา กับบรรยากาศหม่องเก่า ไฮ่นาคือเก่า โอ้ บักพริกพี่น้องเอ้ย ลืมกะปิ ลืมกะปิพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พริกนี่เด้อ โหระพาใส่กับบักมะระพร้อม มะระขี้นก งามๆ โอ้ พี่น้อง กากหมู บักใหญ่บ่ แซ่บ แซ่บพี่น้องมา ผมมาจากภาค เผ็ดดี อร่อยดี จ้า มันแคบหมู กากหมู เบิ่งน้ำ พริกเผา พริกป่น แจ่ว น่าแจ่ว มันเป้ง มันยังเป้ง นี่มันเป้ง แซ่บจริงๆ ข้างนอก โอ้ย มือข้างนอก เม็ดแข็ง ห่วย โอ้โห เผ็ด ถั่วลิสง หอมๆ โอ้ย